ไปดูกิจกรรมดีๆที่แม่ทัพน้อยที่สามนะครับได้นำกำลังพลจิตอาสาร่วมกับผู้นำชุมชนรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่ครับเข้าพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ถวายเป็นพระราชกุศลครับ บุญโทบนโทบุญยืนอินกว่างแม่ทัพน้อยที่สามครับผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ ได้จัดกำลังพลจิตอาสาครับร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาบ้านดอนแก้วหมู่ที่สองตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าขออภัยครับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีครับในวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคมณ วัดดาราภิมุขตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้ดำเนินการทำความสะอาดพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า บริเวณศาลาวัดและพระอุโบสถครับพร้อมทั้งมอบหน้ากากอนามัยให้แก่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลดอนแก้วและก็ชาวบ้านที่มาร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปครับ